ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทาง ไป วังน้ำเขียวนะครับ ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรม นะครับ พุทธวจนะที่วังน้ำเขียวแห่งใหม่นะครับ ยังไม่เสร็จนะครับ ก็กำลังจะ เดินทางไป นะครับ วันนี้พรุ่งนี้น่าจะเสร็จนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งออกมาจาก บริษัทนะครับกำลังจะเดินทางไปนะครับ เจอกันที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมวังน้ำเขียว โอเค นะครับ ตอนนี้เราก็ กำลังจะไป ต่อน้ำบาดาล เพิ่งเสร็จเมื่อวานนี้นะครับ แต่เราก็ต้องไป เดินพลังงานแสงอาทิตย์ แล้วก็ เดินท่ออีกนะครับ ตอนนี้ก็จะมาถึงอุโมงค์แล้วนะครับ
Okay.
อุโมงค์ ที่น้ำท่วมนะในรอบประวัติศาสตร์นะครับของ เขาเรียกว่าเขาอะไรเนี่ยอันนี้เขา ปักมั้งน่าจะเขาปักกันนะครับ นะประเทศไทย ทำ อุโมงค์ ให้สัตว์เดินข้ามนะครับ เดี๋ยวจะถึงแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ไปทำ ภารกิจยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ ก็กำลังเดินทางนะครับ ออกจากชลบุรีมาก็น่าจะบ่ายๆกว่าๆ ขับมาเรื่อยๆนะครับ นี่จะถึงแล้วโค้งนี้ก็ถึงแล้วอุโมงค์นะครับ ใช่ป่ะ ใช่นี่ว้าวอุโมงค์ประเทศไทย <laughs> อุโมงค์ให้ เราสรรพสัตว์เดินข้ามนะ ทิวทัศน์แต่น้ำเพิ่งท่วมไปนะครับ ปีนี้นะครับ น้ำท่วมอุโมงค์ นะครับ เห็นไหมอุโมงค์ประเทศไทยสวยไหมจ๊ะ <laughs> มีสองอุโมงค์ด้วยกันนะครับ เราก็จะเดินทางไป ศูนย์ปฏิบัติธรรมพุทธวจนะที่วังน้ำเขียวนะครับ ไปทำภารกิจ ให้เสร็จนะครับ ยังเหลือเก็บงานนิดหน่อยนะฮะ เดินท่อน้ำนะครับ เดิน ลงปั๊มนะครับ โอเค ไปเลย ตอนนี้เราก็เดินทางนะครับ มาถึงทางเข้า ศูนย์ปฏิบัติธรรมพุทธวจนะนะครับวังน้ำเขียวแล้วนะครับ
Wow.
ซอยตรงนี้นะครับ ซอยข้าง รูปหล่อองค์ใหญ่ๆของหลวงพ่อคูณนะครับอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราไปกลับรถอันนี้เรามาจากชลบุรี นะครับ เรามาจากชลบุรีก็ต้องกลับรถนะครับ
Okay.
ถ้ามาจากโคราชก็ไม่ต้องกลับรถนะฮะเจอรูปหล่อหลวงพ่อคูณองค์สีทองเนี่ยก็เลี้ยวเข้าไปเลยนะครับ เรากลับรถก่อน อันนี้เราก็ จะถึงทางเลี้ยวเข้า ศูนย์ปฏิบัติธรรมพุทธวจนะที่วังน้ำเขียวแล้วนะครับ มาจากชลบุรีต้องกลับรถอันนี้มาจากโคราชนะครับ อันนี้รูปหล่อหลวงพ่อคูณนะครับนี่ ถ้าเห็นรูปหล่อหลวงพ่อคูณนี่ก็เปิดไฟเลี้ยวได้เลยนะครับนี่ทางเข้านะครับ ก็ห่างจากตรงนี้ไปประมาณสัก5 กิโลนะครับ ประมาณสัก5 กิโล ไปเจอป้าย ภูพุทธานะครับ ซอยสามัคคีธรรมนะครับ เขาเรียกว่าซอยสามัคคีธรรม แล้วก็ตรงไปประมาณสัก 5 กิโลได้นะครับ ก็ไปเจอรีสอร์ทภูพุทธานะครับ แล้วก็ขึ้นเนินไปแล้วก็ชิดซ้ายเลยนะครับ แล้วก็ชิดซ้ายก็ตรงไปอย่างเดียวเลย เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ตรงไปอย่างเดียว จนไปเจอวัดบุไซนะครับ พอเจอวัดบุไซแล้วก็ตรงไปอีกนะครับ ประมาณสัก น่าจะประมาณสัก 2-3 โลได้นะครับ จะอยู่ขวามือ อันนี้วัดบุไผ่นะครับ อันนั้น เลยวัดบุไซไปนะครับ เนี่ยจากตรงนี้นะครับ ตรงไป นะครับ ไปเจอรีสอร์ทภู อะไรภูผา ภูพุทธาภูพุทธา <laughs> จำชื่อรีสอร์ทไม่ได้ไปนอนไปพัก เมื่อ 2-3 วันมาก็ไปบอกชื่อรีสอร์ทก็ผิดอีกนะครับ <laughs> นะ ตรงไปนะครับ เส้นห้ามแซงเขาห้ามแซงเราขับรถมีมารยาทก็ห้ามแซงเส้นทึบนะครับ
Okay.
<laughs> อันนี้รีสอร์ทนี่ก็มีนะเนี่ย ไม่แพง800นะครับ เนี่ยไปอีกประมาณสัก5 กิโล ไม่น่าจะถึง5 กิโลนะครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวไม่น่าจะถึง5 กิโล ครับไม่ถึง3 นาทีก็น่าจะถึงเนี่ย2 นาทีก็น่าจะถึงเนี่ยเดี๋ยวข้ามเนินนี้แล้วก็ลงโค้งก็ถึงแล้ว นะครับ มาถึงช่วง5 โมงกว่าพอดีนะครับ ก็ขับ แวะมาเรื่อยนะครับ แวะชมทิวทัศน์ ข้างทาง แวะขี้แวะเยี่ยวด้วยนะครับ <laughs> ตามปั๊มเก็บทุกปั๊มนะครับ <laughs> สายหยอดสายหยอดนะครับ <laughs> โค้งไปนี่ก็เจอ ภูพุทธา รีสอร์ทภูพุทธาภูพุทธาแหมลิ้นไม่ค่อยดีเลยลิ้นแข็ง นี่รีสอร์ทวันนั้นที่มานอนที่บอกว่าราชพฤกษ์ราชพฤกษ์ก็ไม่ใช่นะครับ รีสอร์ทภูพุทธาแก้ข่าวแก้ข่าวนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นเนินขึ้นไปนี้นะครับจะขึ้นเนิน นี่ครับก็จะมีทางเข้าเยอะแยะนะครับนี่ หมู่บ้านอยู่เย็นเป็นสุขนะครับบ้านบุไซนี่นะครับ แล้วก็เราก็ตรงไปก็จะไปเจอวัดบุไซอยู่ซ้ายมือแล้วก็เลยวัดบุไซเนี่ย ไม่กี่กิโลน่าจะประมาณสัก 2-3 กิโลนะครับถึงศูนย์ปฏิบัติธรรม นะครับพุทธวจนะนะครับ ที่เป็นบ้านทรงไทยสองหลังนะครับ ที่เราไป ทำติดพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ปั๊มน้ำแสงอาทิตย์อยู่นะครับแล้วก็จะเดินน้ำนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงศูนย์ปฏิบัติธรรมที่วังน้ำเขียวนะครับ ที่มาติดตั้งโซล่าเซลล์ไฟฟ้ากับพลังงานแสงอาทิตย์แล้วก็ ปั๊มน้ำพลังงานแสงอาทิตย์นะเพิ่งมาถึงตะกี้นะครับก็ซื้ออุปกรณ์ซื้ออะไรมา ก็พอมาถึงปั๊บก็ ขึ้นติดพลังงานแสงอาทิตย์กันเลยนะครับ เพื่อ คืนนี้จะได้มีแสงสว่างเพิ่มขึ้นอีกนะครับ วันนี้เราได้ หลอกทีมงาน <laughs> มืออาชีพ มาติดตั้งให้นะครับ นี่เล่นตัวนะนี่ต้องไปรับถึงบ้านบึงเลยนะครับเนี่ย ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาฮอตฮอต เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ ติดแผงโซล่าเซลล์นะครับ ตรงโน้นนะครับเนี่ย แผงโซล่าเซลล์ทำขาว อากาศยามเช้านะครับที่วังน้ำเขียวนะครับ
เดี๋ยวเรามาเผามันตอนเช้า
อากาศยามเช้า
ช่วย
หนาวมากเมื่อคืนนี้ ลมแรง ตอนเช้านี้8 โมงเช้านะครับ ก็ยังหนาวเย็นมากวันนี้ สวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย ครับ นี่นะครับก็ ตอนเช้านะครับวันนี้ ก็หนาวมากว่าไงลูก
ยัง
ไอ้สามหัวฝั่งนี้น่าจะสุกแล้วลูก เดี๋ยวนะ โอเคนะครับนี่ก็ กำลัง วัดท่อดูท่อนะครับรอบ ที่นะครับเดี๋ยวเราจะมาเดินท่อน้ำนะครับรถไถก็มาแล้วนะครับ ก็มา ปรับนะครับแล้วก็ มาเกลี่ยดินไปด้านหลังนะครับให้หมดเพราะด้านหลังค่อนข้างต่ำนะครับก็จะต้องไปซื้อ อุปกรณ์นะครับแล้วก็ไฟตอนนี้กำลังประกอบ submerse อยู่นะครับเพื่อดูดน้ำทำปั๊มนะครับ นี่เราก็ไปซื้อ อุปกรณ์การเดินท่อมานะครับ ก็ซื้อดินซื้อทรายมาพร้อม นะครับ ซื้อดินซื้อทรายมาพร้อมเลยนะครับ แล้วก็ เพื่อจะ
ได้แยกกันลงตรงนี้เลย
มา
ได้เลยครับ
เทพื้นตรงนี้ให้ท่านนะครับ แล้วก็เทพื้นตรงพลังงานแสงอาทิตย์ด้านหลังนะครับ ก็ซื้ออันนี้รถเข้ามาส่งนะครับ แล้วก็ซื้อท่อ นะครับ ซื้อถังน้ำมาด้วยนะครับ เพราะว่าแท้งยังไม่ได้ทำเดี๋ยวเราต้องทำแท้งอีกแท้งน้ำนะครับ ไม่ใช่ทำแท้งนะครับทำแท้งน้ำนะครับ ที่วัดนะครับ ไม่ใช่ไปทำไก่ทองนะครับ <laughs> เดี๋ยวคิดว่าทำแท้งทำแท้งนะครับ แท้งน้ำแท้งน้ำนะครับ ไม่ใช่ทำแท้งนะครับ ก็เดี๋ยวเราต้องทำแท้งน้ำอีกแท้งน้ำ แท้งน้ำไม่ใช่แท้งนะครับ นี่ก็ซื้อถังมาไว้ก่อนนะครับ ซื้อถังมาใส่น้ำใช้ก่อน ถ้าปั๊มมันได้นะครับ อันนี้เขาก็กำลังจะลงนะครับ ปรับดินด้วยนะครับ แล้ววันนี้ก็ มาทำ ปั๊มน้ำให้เสร็จนะครับ ปรับดินให้เสร็จนะครับ แล้วก็ เดี๋ยว เทปูนตรงบันไดขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ทำที่ไว้ให้ท่านส่งน้ำด้วยนะครับ แล้วก็ตรงโน้นนะครับ ก็จะทำปั๊มน้ำให้เสร็จนะครับ ไหนก็ทำแล้วก็เอาให้เต็มเหนียวนะครับ ก็ทำให้เสร็จนะครับ ท่านจะได้ มา ปฏิบัติธรรมพักอาศัยได้นะครับ ถ้าไม่งั้นถ้าทำไม่เสร็จก็ ท่านก็ไม่ได้มาจำวัดที่นี่นะครับ ก็ไปไปมา แต่ถ้าเกิดว่าทำเสร็จเนี่ยก็สามารถ มาจำวัดได้เลยนะครับ นะครับ ซื้อท่อน้ำ ซื้ออะไรมาพร้อมเลยนะครับ เดินท่อน้ำประปาไว้รดน้ำต้นไม้พร้อมนะครับ ซื้ออุปกรณ์มาพร้อมเบ็ดเสร็จนะครับ จะได้ทำทีเดียวให้จบนะครับ โอเคครับ อันนี้เอาหินลงนะครับ ก็ ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับทำก็เดี๋ยว ผมจะเทพื้นตรงนี้ด้านหน้านะครับ เทพื้นด้านหน้า นะครับ ให้ เดินสะดวกนะครับ ซื้อหินมา1คิวซื้อทรายมา1คิวนะครับ ก็ทำให้ท่านได้ เวลา เดินมาหรืออะไรจะได้สะดวกนะครับ นี่ก็จะลงทรายนะครับ เพื่อ ทำฐานแผงโซล่าเซลล์นะครับนี่ นะครับ ตรงบ่ออยู่ตรงนั้นเสร็จแล้วนะครับ บ่ออยู่นู้นเสร็จแล้วนะครับ
ที่ว่าอะไรก่อน
น้ำไหลแล้วครับ แต่ไม่มีแดดนะครับแดดมันไม่ค่อยมันยังไม่มี
ต้นไม้บัง
นะครับ น้ำ อันนี้ไม่มีแดดนะครับแต่น้ำก็เอาไปไหน อันนี้โอเคนะครับ อันนี้ไม่มีแดด แต่น้ำก็ไหลโอเค อันนี้เทสคร่าวๆนะครับเพราะแดดมันไม่แรงนะครับ แดดมันจะตรงเนี้ยมันจะล่มกับต้นไม้สลัวสลัวหน่อย นะครับ
อะไรเนี่ย ถังมาไว้นี่ไหม ต้องเปิดทิ้งไว้สักชั่วโมงหนึ่ง เปิดทิ้งเลย
เปิดทิ้งไว้ก่อนเปิดทิ้งไว้ก่อน อันนี้เปิดทิ้งไว้ก่อน
เดี๋ยวน้ำถ้าน้ำแบบมันน้ำแรกมันใช้งานไม่ได้
เดี๋ยว ถ้ามันแดดมันแรงๆเดี๋ยวมันก็
แล้วจะปล่อยไปทีนี้น้ำแถวนี้มันไหลก่อน
ใช่ใช่
ให้น้ำข้างล่างมันไหลมันถึงจะใส เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็รู้ อาบไม่อาบกิน ถ้ามันใสปุ๊บเราเอา
น้ำใสแจ๋วเลยครับพระอาจารย์ แต่ตอนนี้ พลังงานแสงอาทิตย์ไม่ค่อยมีแดดนะครับก็เลย ไหลค่อนข้าง น้อยแต่พอใช้แน่นอนครับ นี่ก็ทำ วาย เดินคร่าวๆก่อนนะครับยังไม่เรียบร้อยนะครับ ก็ คืนนี้พวกผมมี น้ำอาบแล้วครับ ใสแจ๋วนะครับ กลิ่นไม่ค่อย ไม่มีกลิ่น มีแต่น้อยครับแต่ก็ยังดูด ขึ้นมาไม่เยอะน้ำดูดปั๊มดูดน้ำขึ้นมายังไม่ค่อยเยอะนะครับก็เริ่มใสขึ้นเรื่อยๆครับผม มาบอกข่าวดีนะครับ คือปั๊มน้ำพลังงานแสงอาทิตย์เสร็จเรียบร้อย นะครับ แต่กว่าจะเดินท่อเดินอะไรเสร็จ นะครับ กว่าจะหาถังถึงเสร็จนะครับ พลังงานพระอาทิตย์หมดแล้วนะครับ ก็ ไม่ได้ลองน้ำไว้อาบนะครับ คราวนี้ เราก็จะ มาหาที่อาบน้ำกันนะครับ แต่เมื่อเช้าเนี่ยมากินข้าวตอนสายๆมากินข้าว ก็เดินไปเข้าห้องน้ำ ที่ จุดรับรองนักท่องเที่ยวนะครับ เขามี <laughs> ห้องน้ำ <laughs> และเดี๋ยว <laughs> คิดว่าจะมาอาบน้ำ คิดว่าจะมาอาบน้ำของเขานะครับ นี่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 มาแล้วเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว แมบแมบแมบนี่นี่นี่ อันนี้โรงเรียนอะไรสามัคคีธรรม เดี๋ยวนะเข้าได้ปะเข้าหลังได้ไหม เอาไม่ละไม่เอาละ นี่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 เข้าข้างเลย แมบรถจะติดนะ
ไม่หรอกอันนี้มันไม่มีน้ำไปได้แต่
เหรอแน่ใจนะ นี่นี่นี่
ไม่ได้
แต่ไฟไม่มี โอเค
เปิดไฟดู
โอเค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 ว้าย เอาละไป เปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนเสื้อผ้า
ฝั่งนี้ห้องน้ำหญิงนะจ๊ะ
เมื่อเข้าได้หมดแล้วไม่มีใครก็จะมานะ เปิดน้ำได้ป่ะนี่เปิดได้ป่ะ
ฝั่งนี้ไม่มีสาย
ตอนนี้ก็ มาอาบน้ำเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับมาอาศัยน้ำที่ ศูนย์พักท่องเที่ยวของ วังน้ำเขียวนะครับ ก็อาบน้ำกันเสร็จนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ปั๊มน้ำจริงๆแล้วทำเสร็จแล้วนะครับแต่ พระอาทิตย์นะครับแสงพระอาทิตย์มันหมดนะครับก็เลยไม่สามารถที่จะ ดูดน้ำปั๊มน้ำขึ้นมาบริโภคได้นะครับมาอาบได้ ก็เลย ตอนกลางวันน่ะ มากินข้าว ตรงฝั่งตรงข้ามเนี้ย นะครับแล้วก็เลยปวดท้องก็เลยมา เขาบอกว่า ห้องมีแถวนี้มีห้องน้ำไหมครับเขาบอกมีห้องน้ำอยู่ฝั่งตรงข้ามเลยมาก็มาเข้าห้องน้ำก็เลยนึกได้ว่า
Okay.
ที่นี่ เป็นที่พักนักท่องเที่ยว นะครับที่มาแวะชมนู่นนี่นั่นหรืออาจจะเป็น สมัยก่อนอาจจะมีของขายอยู่ในที่นี้นะครับแต่ก็ตอนนี้ก็ ภาวะอะไรมันก็เปลี่ยนไปก็คงจะน่าจะปิดตัวลงแต่น้ำยังใช้ได้อยู่นะแต่ถ้าคิดว่าอีกไม่นานก็คงน่าจะกลับมา มาดีเหมือนเดิมกลับมาขายของได้นะครับเมื่อคืนไม่ได้อาบน้ำพูดตรงๆนะครับ เอาน้ำขวดล้างจักรแล้ล้างนู่นล้างนี่นะครับ แล้วก็แปรงฟันตอนเช้านะครับไม่ได้อาบน้ำเมื่อเช้าก็ไม่ได้อาบตอนเย็นก็ไม่ได้อาบเพิ่งมาวันนี้นะครับสระผมอะไรสดชื่นน้ำเย็นสบายนะครับ เสร็จแล้วขอขอบคุณนะครับศูนย์พักนักท่องเที่ยวนะครับที่วังน้ำเขียวนะครับขอบคุณนะครับที่ ได้ให้น้ำ เราบริโภคอาบนะครับก็ขอขอบคุณนะครับ ก็ขออนุญาตด้วยนะครับ ที่มาอาศัยน้ำนะครับขอบคุณครับ